นิยายเรื่อง หย่าหมดรัก ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ 9 ข้าวมันไก่หำไหล สวัสดีครับพ่อเลี้ยง ได้ข่าวว่าขาอ่อนเหรอครับ ยศวี สัตวแพทย์ดอกเกาหลีเกลาใจ ขวัญใจแม่ยกในไร่ ทักทายเจ้าของไร่อย่างพ่อเลี้ยงติน ไอ้หมอ พ่อเลี้ยงหนุ่มที่ขายหน้า จนแอบมาหลบในออฟฟิศแล้ว ก็ไม่วายโดนไอ้เพื่อนตัวแสบมารอเขาจนได้ แปรงที่ใช้ลบกระดานไวท์บอร์ด รอยเฉียดหัวไอ้หมอแสบไปเพียงนิดเดียว หากหลบไม่ทัน มีหัวปูดเป็นแน่ แหม ดูเกรี้ยวกราดนะครับ ว่าแต่สาวน้อยครวญครางหรือเปล่าครับเมื่อคืน ยศวีก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าสมุนไพรของพ่ออุ้ยคำแปง จะเด็ดจริงอย่างที่เขาเล่าลือ หรือแค่ของเราเด็ก ครางครางทั้งคืน คุณนายเหรอครับ กูเนี่ยโดนกระทืบซะ พูดแล้วก็เจ็บใจ เมื่อคืนอีกเพียงนิดเดียว ก็จะได้กินแล้วเชียว โอ้โห คุณนายมือหนักเท้าหนักนะครับเนี่ย หมอยศวีทำท่าตกใจ สงสัยรอเจ้าบ่าวเข้าหอจนโมโห โดนเต็มตีนเลย พ่อเลี้ยงหนุ่มนั่งกลุ้มใจ เมื่อคืนตอนที่ดูดเต้าอวบนั้น เขารู้สึกคลั่งไคล้เสียจนควบคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ หากเธอสมยอม คิดว่าวันนี้เขาก็เข้าไร่ไม่ได้ เพราะใช้พลังงานไปกับการปราบเมียแสนพยศอย่างเทียนไข แต่กลางวันกินข้าวที่โรงอาหารนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปลองร้านเด็ดที่เพิ่งเปิดใหม่ เพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้เองที่หน้าอำเภอ พ่อเลี้ยงน่าจะพาคุณนายไร่สายหมอกไปด้วยนะครับ ร้านไร รินขมวดคิ้ว นี่เขามัวแต่ยุ่งเรื่องงานแต่งจนไม่รู้ว่ามีร้านเด็ดอะไรเลยหรือเนี่ย อุบไว้ก่อน เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ หมอยศวีขยิบตาทีหนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปที่ฟาร์มวัว เดี๋ยวให้หมอ ฝากดูแลเมียกูด้วยนะ เทียนไขออกไปที่ฟาร์มก่อนไอ้หมอสักพักใหญ่แล้ว เขาจึงไม่ลืมกำชับให้มันดูแลเมียเขาด้วย ไม่รู้ว่าเคยทำงานตากแดดหรือเปล่า ตัวขาวอมชมพูขนาดนั้น โดยเฉพาะเต้าอวบ เดี๋ยวเป็นลมไปจะยุ่ง เมื่อไร้เสียงของไอ้เพื่อนตัวดี เขาก็ดูรายงานการขายของสินค้าในไร่ ทั้งในโรงงานผลไม้อบแห้ง เนื่องจากทิ้งงานไปแต่งงานเสียตั้งนาน ยศวีเดินไปสมทบกับคุณนายคนสวย ที่พ่วงด้วยตำแหน่งสัตวแพทย์สาวหน้าหวาน ที่ดันเป็นภรรยาไอ้สันขวานตริน เขาแอบอิจฉามันที่มันได้แต่งงานกับคนสวยอย่างคุณเทียนไข ทั้งที่ตอนแรกเครียดจะเป็นจะตาย ไม่อยากจะแต่งงาน แต่พอได้แต่งก็หวงก้างชิบเป๋ง สวัสดีครับ คุณนายคนสวย ยศวียิ้มทักทายสมาชิกใหม่ของไร่สายหมอก สวัสดีค่ะคุณหมอยศวี เรียกเทียนเฉยๆดีกว่าค่ะ เรียกคุณนายดูแก่มากเลยนะคะ แหมเป็นเมียพ่อเลี้ยงตินก็ต้องเรียกคุณนายสิครับ ขอสงวนไว้สักคนนะคะ ยังอยากสาวยังอยากสวยอยู่เลย เทียนไขอยากร้องกับหมอยศวี ทำอะไรกันอยู่ครับ ผมนึกว่าอยู่ฟาร์มวัวสิอีก เขาเดินไปหาที่ฟาร์มวัว แต่กลับไม่พบเมียรักไอ้ตริน จนต้องตามมาหาที่คอกม้า พอดีอยากดูม้าที่นี่ค่ะ ว่ามีกี่ตัว ที่นี่เลี้ยงไว้ดูได้นะครับ มีเพียงไม่กี่ตัว ที่หลักๆก็จะเป็นไอ้เจ้าสีเทา ที่ไอ้เจ้าตรินมันรักมันหลงมากหน่อย ทำไมรักตัวเดียวล่ะคะ อีก3ตัวก็น้อยใจแย่ เธอหันไปรูปเจ้าม้าอีก3ตัวอย่างน่าสงสาร ก็ไอ้เจ้าสีเทาอะครับ เป็นตัวที่คุณหนึ่งดาวเขารักมากครับ เทียนไขได้ฟังคำตอบ ก็รู้สึกหนักอึ้งในหัวใจ ไม่ชอบเลยสักนิด ไม่ว่าจะไปที่ไหนของไร่แห่งนี้ ก็จะได้ยินชื่อผู้หญิงคนนี้อยู่ทุกที่ของไร่สายหมอก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ตั้งชื่อให้ใหม่ ตัวสีขาวชื่อสโนไวท์แล้วกัน สีดำชื่อแบล็คแพนเทอร์ แล้วก็สีทองชื่อไอรอนแมนแล้วกันค่ะ พ่ออุ้ยคำแปงคะ เอาชื่อใหม่ตามนี้นะคะ พ่ออุ้ยบ่ได้ติดเอียง แต่พ่ออุ้ยจำบ่ได้ครับคุณนาย พ่ออุ้ยยืนเกาหัว หลังจากเจ้าม้าแต่ละตัวได้ชื่อใหม่ ยกเว้นเจ้าสีเทา ยศวียิ้มให้กับพ่ออุ้ยคำแปง เราเจ้าสีเทาไม่ตั้งชื่อให้มันใหม่หรอครับ ไม่ค่ะ ให้นายรักเจ้าสีเทามาตั้งเอาเอง เธอไม่ใยดีเจ้าสีเทา แต่รูปแผงม้าของเจ้าตัวอื่นๆ ทั้งยังช่วยพ่ออุ้ยแปลงขนสวยๆ ให้กับเจ้าสโนไวท์ แบล็คแพนเทอร์ แล้วก็เจ้าไอรอนแมน ยศวีนึกแล้วว่าคุณนายต้องงอน เพราะว่าพูดถึงคนรักเก่า แต่ก็ตั้งใจวางระเบิดให้กับเจ้าว่านตรีมาซะหน่อย ปากหนักปากแข็ง แต่ห่วงที่สุด ตลอดบ่ายเทียนไขปักหลักอยู่ที่คอกม้าทั้งชวนพ่ออุ้ยคำแปงคุยเรื่องภายในไร่ใครเป็นยังไงมายังไงไม่หลุดพ้นสายตาพ่ออุ้ยไปได้ แต่เทียนไขกลับรู้สึกสบายใจกับความ friendly ของชาวบ้านที่จริงใจกับคนเมืองกรุง ชักจะหลงรักที่นี่แล้วสิ เธอใช้ชีวิตโดดเดี่ยวมาหลายปีพอมีเพื่อนคุยเพื่อนเล่นก็รู้สึกสนุกและห่วงพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาเงียบๆในใจ เวลา 4 โมงเย็นรถกระบะโฟร์วีลสีดำที่ดุดันไม่เกรงใจใครก็ขับมาจอดหน้าคอกม้าสายตาทอดมองคนสวยของไร่ที่ในตอนนี้นั่งเอามือเท้าแขนแกว่งขา มองวิวเบื้องหน้าอย่างสบายใจ หลงรักบ้านไร่ขึ้นมาหรือยัง ชายหนุ่มเดินไปยืนพิงต้นไม้ตรงใกล้ๆกับแคร่ไม้ไผ่ ถ้าไม่มีคุณบ้านไร่นี้คงน่าอยู่มากๆทำไม คนที่ถามด้วยความหวังดีกลับโดนพาดพิงแต่ไม่เป็นที่ต้องการเสียอย่างนั้น ก็คุณมันนิสัยไม่ดี ไม่ดีตรงไหน เขาทรุดนั่งข้างเธอทันทีหากพูดไม่เข้าหูก็จะได้สั่งสอนคนปากดีมันหน้าคอกมันนี่แหละกลบข่าวลือเรื่องเป็นไก่อ่อนในคืนเข้าหอ มีเวลาสัก 3-4 วันไหมล่ะคะ นี่คุณข้อเสียผมเยอะขนาดนั้นเลยหรือไง ใช่คุณลำเอียงรักแต่สีเทาไม่รักตัวอื่น ก็ตัวอื่นมัน เขาเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า เทียนไขฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาจะหมายถึงใคร ก็ตัวอื่นมันไม่ใช่ลูกรักของหนึ่งดาวนี่นา มันเลยเป็นม้าหัวเน่า ต่อไปนี้ฉันจะดูแลม้าที่เหลืออีก3ตัวแล้วฉันตั้งชื่อให้แล้วสีขาวสโนไวท์สีดำแบล็คแพนเทอร์แล้วก็สีทองไอรอนแมนห้ามเรียกผิดนะ เธอทึกทักม้าของเขามาเป็นของเธอโดยไม่สนใจว่าเขาจะอนุญาตไหม ชายหนุ่มอมยิ้มให้คนขี้งอนผู้หญิงทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ แล้วคุณไม่สงสารสีเทามันหรอไม่มีชื่อเท่ๆเลยนะ ช่างมันสิรอให้แม่มันมาตั้งก็แล้วกันที่เหลือลูกๆของฉัน เธอว่าจบก็สะบัดก้นไปทันทีโดยที่ตินรู้สึกงงไปหมดว่าตัวเองทำผิดอะไร พ่ออุ้ยครับ หมอยศวีวางระเบิดแล้วครับพ่อเลี้ยง ทำไมครับเขาสงสัยทันที ก็หมอยศวีเขาบอกว่าคุณหนึ่งดาวรักสีเทามากพ่อเลี้ยงเลยรักสีเทาตัวเดียวคุณนายก็เลยงอน น้อยหมอ เดี๋ยวจะเติมยอให้อีกตัว มาวางระเบิดแล้วกลับบ้านอย่างสบายใจไปก่อน นัดให้เขาไปเจอหน้าอำเภอหลังเลิกงาน ชายหนุ่มรีบวิ่งตามเทียนไขไป เพื่อจะพาเธอไปกินข้าวด้วยกัน และพาไปเที่ยวในตัวอำเภออีกด้วย คุณ เดี๋ยวก่อน ไปข้างนอกกัน ไปไหน ทานข้าวเย็น เขาบอกแล้วก็ลากเธอขึ้นรถ ขับออกไปอย่างรวดเร็ว ชายชราอมยิ้มขำพอรินตริน อย่างไรก็รักคุณนายมากที่สุดอยู่แล้ว ถึงได้รีบง้อเร็วอย่างนี้ สงสัยจะมีเด็กๆมาวิ่งเล่นในไร่เร็วๆนี้สินะ บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความอึมครึมอึดอัดชอบกล ชายหนุ่มหันมามองหน้าเมียสาว ที่มีสีหน้าเรียบนิ่ง เดาอารมณ์ได้ยาก จนทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ผ่อนคลาย บ้าชิบ ทำไมต้องแคร์ยายเมียหมอปากหมาด้วยวะ เขาสบถในใจ และทำลายความเงียบโดยการชวนเธอคุย คุณอยากไปเที่ยวบอกผมเลยนะ แถวนี้ที่เที่ยวที่ชมวิวเยอะ ที่ไหนบ้างคะ เธอยกมือเท้าคาง แต่ดวงตายังมองตรงไปเบื้องหน้า ไม่ได้หันมามองหน้าเขา ด้วยยังไม่พอใจ ก็มีจุดชมวิวเนินขาอ่อน น้ำตกเนินสาว มอนปีแห่ง เดี๋ยวนะ พอก่อนเลยคุณ มั่นใจนะ ว่ามันคือที่ท่องเที่ยวน่ะ ใบหน้าหญิงสาวเริ่มร้อนเห่อขึ้นอีกครั้ง เมื่อสถานที่ท่องเที่ยวของโคกหนองอีแหนบ แต่ละชื่อก็ชวนให้เสียตัวทั้งนั้น ที่ท่องเที่ยวสิ โดยเฉพาะน้ำตกเนินสาว สวยอย่าบอกใครเลย มีถ้ำใต้น้ำตก เวลาเดินเข้าไปลึก เราก็ดันตัวเข้าไปซอกหิน ตรงริมผา เราก็นั่งแกว่งขาหลังม่านน้ำที่ไหลออกมาเป็นสายนะ โรแมนติกมาก หญิงสาวคิดภาพตาม แต่การเล่าเรื่องของเขา ฟังอย่างไรก็สองแง่สองงาม โรแมนติกของเขาทำไมเธอฟังแล้วรู้สึกอีโรติกจัง เธอสลัดศีรษะให้ภาพที่ปรากฏในหัว ราวกับหนัง AV นั้นออกไปแล้วก็ไปสนใจภาพเบื้องหน้าแทน นี่ตัวอำเภอแล้วเหรอ ใช่ เดี๋ยวแวะไปรับไอ้หมอก่อน แล้วให้มันพาไปกินร้านเปิดใหม่ ตั้งแต่ขับมา เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ร้านอะไรของมัน ขอฉันซื้อชาเขียวตรงนี้หน่อยนะคะ คุณเอาอะไรไหม ขอกาแฟก็ดีครับ ชายหนุ่มสั่งเธอ หลังจากได้กาแฟก็ออกรถไปจอดหน้าบ้านพักของไอ้หมอที่อยู่ไม่ไกลนัก หมอยศวีเห็นรถของเพื่อนมาจอดที่หน้าบ้าน ก็รีบโดดขึ้นมาทันที เขานั่งอยู่เบาะหลัง เห็นทั้งคู่กำลังดื่มเครื่องดื่มกันอยู่จึงเอ่ยบอก วันนี้เราไปกินร้านเด็ดกัน ชายหนุ่มหันมาทางเพื่อน ทั้งที่กระดกกาแฟรสนุ่มรินเข้าไปเต็มปาก ข้าวมันไก่หำไหล พ่อเลี้ยงหนุ่มถึงกับพ่นกาแฟใส่หน้าหมอยศวีด้วยความตกใจ ขณะที่เทียนไขเองก็หันมาทางเขาพอดีจึงพ่นเครื่องดื่มในปากไปโดนหน้าเขาเต็มๆตอนนี้หมอยศวีและพ่อเลี้ยงหนุ่มเหมือนกำลังโดนระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันทั้งคู่ยกมือปาดหน้าพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ขอโทษค่ะฉันตกใจกับชื่อไปหน่อย หญิงสาวยกมือขึ้นปาดน้ำที่ติดตรงปากออกก่อนจะหยิบทิชชู่ให้กับสองหนุ่มเช็ดหน้าสุดท้ายก็เลยต้องเข้าไปอาบน้ำกันทั้งคู่โดยเธอที่นั่งอยู่ในห้องรับแขกบ้านของหมอยศวี ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวรอไอ้พ่อเลี้ยงหน้าหม้อก่อนนะ มันชักช้าครับไม่ทันใจ อุ๊ยนี่เป็นฉายาที่เทียนตั้งให้เลยนะคะเนี่ยคุณรู้ได้ไง ปกติผมก็เรียกมันอย่างนั้นเพราะมันชอบแจกยิ้มจนสาวเกรไปทั่วโคกหนองอีแหนมนี้ละครับ เรนออกมาได้ยินทันที่เพื่อนชั่วขายทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไปหมดจนอยากเอาเข็มมาเย็บปิดปากให้สนิทเสียจริง ปากว่างก็นั่งแทะแอปเปิลไปอย่าพูดมาก นอกจากจะพูดอะไรไม่สร้างสรรค์แล้วยังพาให้เขาได้นอนนอกห้องอีกด้วย เรื่องจริงนี่หว่า ไอหมอ เขาเรียกเพื่อนเสียงระไรฟันโดยเติมยอไว้ตรงท้าย ไม่ต้องเติมยอให้ครับหมออย่างเดียวนะครับ คำเรียกของพ่อเลี้ยงเล่นเอาเสียวทีเดียว